ก่อนนอนให้ทำแบบนี้ เงินทองไหลมาเทมา ปัญหาชีวิตคลี่คลาย ขึ้นชื่อว่าบุญ มีอะไรก็ทำไป อย่าไปเลือกว่าบุญมากบุญน้อย ทำไปก็มากเอง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ KORAPI Channel ค่ะ วันนี้ทางช่องของเราได้มีความรู้เกี่ยวกับการสร้างบุญด้วยตนเอง มาฝากทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ ทุกคนคงจะเคยได้ยินสิ่งที่ปู่ย่าตายายสอนสั่งมาตั้งแต่เล็กๆว่าก่อนนอนให้กราบพระก่อนนอนเสมอ และให้หลายๆท่านทำแบบนี้เสมอมา ดังนั้นทุกๆครั้งเวลาเราจะนอน จึงมักจะต้องกราบพระก่อนนอนเสมอ เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของหลายๆท่านที่สืบต่อกันมา มีหลายท่านบอกว่าเมื่อกราบพระที่หมอนก่อนนอน จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายอุ่นใจ รู้สึกปลอดภัย และนั่นจึงทำให้เราหลับสบาย เพราะไม่มีเรื่องต้องกังวล อีกทั้งเป็นเพราะอำนาจของคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เราระลึกถึงนั่นเอง ยิ่งท่านใดที่ต้องเดินทางไปต่างถิ่นเป็นประจำ ยิ่งต้องกราบพระก่อนนอน แล้วขอเจ้าที่เจ้าทางให้อาศัยและหลับอย่างเป็นสุขดังนั้นวันนี้ทางช่องของเราจึงได้นำหลักธรรมคำสอนของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ท่านได้เมตตาบอกญาติโยมเพื่อเป็นธรรมทานว่าก่อนนอนให้ไหว้พระบูชาขอขมา7ครั้ง หรือเรียกง่ายๆก็คือก่อนนอนให้กราบพระ7ครั้ง ซึ่งผู้ใดปฏิบัติตามจะได้รับอานิสงส์ดังต่อไปนี้ 1. ทำให้เป็นที่รักใคร่ของมวลสัตว์โลกและโลกวิญญาณ ทั้งเบื้องล่างและเบื้องบน 2. หน้าที่การงานจะเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขายขึ้น ยศตำแหน่งเจริญรุ่งเรือง เจ้านายรักใคร่เมตตา 3. สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาคุ้มครอง ไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย 4. จิตใจแจ่มใสมีสติ มีความเมตตาและความอ่อนโยน 5. สติปัญญาดีไม่อับจนหนทางไม่หลงไม่ลืม 6. ปราศจากเจ้ากรรมนายเวรอาฆาตพยาบาท 7. เงินทองไหลมาเทมาด้วยอำนาจอานุภาพของสิ่งทั้ง 7 ที่กราบไหว้ 8. จิตเกิดสมาธิได้เร็ว 9. ปัญหาชีวิตคลี่คลายจากหนักเป็นเบา และ 10. ครอบครัวเจริญรุ่งเรือง รักใคร่ปรองดองโดยท่านได้อธิบายถึงความหมายของการไหว้ขอขมาทั้ง 7 ครั้งก่อนนอน คือ ไหว้ครั้งแรกเพื่อบูชาและขอขมาพระพุทธเจ้า น้อมระลึกถึงคุณงามความดีของท่าน ที่ช่วยชี้ทางสว่างให้สัตว์โลก ไหว้ครั้งที่2เพื่อบูชาและขอขมาพระธรรม น้อมระลึกถึงคุณงามความดีของพระธรรมคำสั่งสอน ไหว้ครั้งที่3เพื่อบูชาขอขมาพระสงฆ์สาวกผู้มีพระคุณสานต่อจากพระพุทธเจ้า ให้ท่านระลึกถึงพระที่ท่านเคารพนับถือ แล้วอธิษฐานให้มาเป็นครูบาอาจารย์ เพื่อปกป้องรักษาท่าน พร้อมสำนึกและน้อมรับในการช่วยส่งเสริมสถาบันสงฆ์เพื่อช่วยสานต่อศาสนา เช่น บำรุงสงฆ์ ทำบุญตักบาตร และช่วยเผยแพร่ธรรมะ ไหว้ครั้งที่ 4 เพื่อกราบไหว้บูชาขอขมาพ่อแม่ ไม่ว่าท่านทั้งสองจะล่วงลับหรือยังอยู่ การกราบไหว้ท่านก่อนนอนเป็นประจำ จะช่วยสร้างสิริมงคลให้ชีวิต และส่งเสริมให้ผู้กราบได้บุตรที่ดีในอนาคต การงานและชีวิตส่วนตัวของผู้กราบจะเจริญรุ่งเรืองด้วยอำนาจแห่งความกตัญญู ขอให้ท่านน้อมนำระลึกถึงคุณพ่อแม่ในขณะที่กราบ พร้อมขอขมาท่านด้วยใจจริง พร้อมสำนึกว่าจะไม่ทำความผิดต่อพ่อแม่อีกทั้งในภพนี้และภพหน้า ไหว้ครั้งที่ 5 เพื่อกราบไหว้บูชาขอขมาพระสยามเทวาธิราชและพระมหากษัตริย์ ท่านเหล่านี้ล้วนมีบุญบารมีในการปกปักรักษาบ้านเมือง บำรุงทุกข์บำรุงสุขให้บ้านเมืองของเรา พึงกราบไหว้ก่อนนอนเพื่อขอขมาและขอบารมี ท่านมาปกปักรักษาสร้างสิริมงคลให้ชีวิต เพื่อที่ท่านจะได้คอยส่งเสริมกิจการงานของท่านให้เจริญรุ่งเรืองไหว้ครั้งที่ 6 เพื่อกราบไหว้บูชาขอขมาครูบาอาจารย์ ทั้งทางโลกและทางธรรมทั้งหลาย ไม่ว่าท่านเหล่านั้นจะมาในรูปแบบไหน พึงน้อมระลึกสำนึกในบุญคุณของพวกท่านเหล่านั้น และขอขมาต่อสิ่งที่ได้ทำผิดและพลาดลงไป และสุดท้าย ไหว้ครั้งที่ 7 เพื่อกราบไหว้ขอขมาเจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ และที่เป็นดวงวิญญาณทั้งหลายจากหลายภพชาติ ให้ท่านน้อมระลึกในความทุกข์ของท่านที่กำลังประสบอยู่ ยิ่งทุกข์มากแสดงว่ากรรมของท่านมาก เพราะเคยทำผิดไว้มาก ให้ท่านขอขมาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ท่านเคยล่วงเกินไว้ ไม่ว่าจะในภพนี้หรือภพที่ผ่านมา เพื่อขออโหสิกรรมจากท่านเจ้ากรรมนายเวร หลังจากไหว้ครบ 7 ครั้ง ให้น้อมจิตหรือกล่าวคำแผ่เมตตาดังนี้ พรหมโลก เทวโลก มนุษย์โลก นรกโลก มารโลก ตลอดทั่วขอบรอบจักรวาล ทุกรูปทุกนาม จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงมีแต่ความสบายจิตสบายใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด เพียงเท่านี้ก็ถือว่าทุกท่านได้สะสมบุญในแต่ละวันแล้วนะคะ และทำให้ทุกท่านนอนหลับสบายคลายกังวล อีกทั้งความเป็นอยู่ด้านชีวิตก็จะดีขึ้นตามลำดับในทุกๆวันแล้วค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ